พอลูกได้ move ออกไปแล้วเนี่ยหลังคลอดสิ่งที่ตามมาก็คือความดำความดำร่องอันนี้ท้องสามนะคะก็ท้องสองก็จะจะยังมีความแบบก็มันก็จะเป็นแบบว่าดำๆอย่างเงี้ยค่ะเห็นไหมคือมันเป็นมันมันเกิดจากฮอร์โมนมันเกิดจากแบบที่พอฮอร์โมนเราเปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะคุณแม่เนี่ยก็จะมีผิวที่ดำคล้ำขึ้นเหมือนทุกอย่างของร่างกายอะค่ะมันจะเมลานินมันก็จะเพิ่มขึ้นผลิตขึ้นได้ง่ายด้วยแล้วทำให้แม่เนี่ยดำง่ายขึ้นอย่างรักแร้คอเส้นท้องเอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดำง่ายคือเราก็ต้องดูแลตัวเองอะค่ะแม่แม่มีเวลานิดนึงแบบว่าเออดูแลตัวเองนะคะก็จะใช้ booster นี่ตัวนี้พออีฟตรวจปุ๊บมันก็ขึ้นสองขีดเลยใช่ไหมคะหลังจากนั้นก็คือ booster ค่ะสั่ง booster มากองที่บ้านเลยค่ะแล้วอีฟจะบอกว่ามันไม่มีสารอันตรายนะคะถ้าเกิดว่าใครที่อยากลองใช้ก็สามารถซื้อใช้ได้เลยสั่งกับตัวแทนจำหน่ายแล้วก็อีฟส่งตรวจสถาบันเดิมสแกนนะคะเพื่อทดสอบการระคายเคืองโดยทดลองกับอาสาสมัครในห้องแลบมีการเซ็นรับรองโดยแพทย์ผิวหนังนะคะของบริษัทเดิมสแกนเนี่ยซึ่งเป็นสถาบันที่มีความน่าเชื่อถือเป็นเดิมสแกนเอเชียเราก็มีใบส่งตรวจแล้วว่าสินค้าของเราเนี่ย booster ตัวนี้มันไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองนะคะฉะนั้นคนที่ผิวแพ้ง่ายแบบผิวคุณแม่ๆอย่างเราๆเนี่ยใช้ได้ถึงไม่ท้องก็ใช้ได้นะคะเพราะว่าหลังคลอดเนี่ยจักแร้จะดำมากตอนนี้เริ่มกลับมาดำแล้วทุกคนอายมากอย่าเพิ่งดูอย่าเพิ่งดูอายมากเพราะว่าตอนนี้ฮอร์โมนมันเริ่มขึ้นมานะคะแล้วก็เส้นขีดเส้นขีดก็เริ่มชัดขึ้นแล้วก็ยังต้องใช้อยู่เวลาทาเข้าไปเนี่ยมันไม่เหนียวอะค่ะปกติที่เราทา baby oil อย่างเดียวหรืออะไรที่เป็น oil oil มันมันอะมันรู้สึกว่าพอทาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ซึมมันอยู่ที่ผิวมันอยู่ที่ผิวแล้วทีเนี้ยพอพอมันอยู่ที่ผิวนานๆแล้วเราใส่กางเกงใช่ไหมคะหรือใส่ชุดคลุมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกว่ามันติดอยู่ที่เสื้อผ้าแต่อันนี้คือไม่ติดเลยค่ะทุกคนแล้วมันก็เกาะที่ผิวดีมากนะทาปุ๊บมันก็จะซึมระดับระดับหนึ่งแล้วมันก็จะเกาะที่ผิวด้วยแล้วรู้ได้ไงว่ามันเกาะที่ผิวเวลาทากลางคืนเช้ามาอาบน้ำพุงเรายังลื่นอยู่เลยแต่ถ้าเป็นพวกแบบทา baby oil อย่างเงี้ยค่ะเช้ามาอาบน้ำมันก็แห้งๆแล้วอะเพราะว่ามันก็มันก็ซึมไปแล้วถามว่าพวก baby oil อะไรอย่างเงี้ยดีไหมก็ดี feel ที่เราแบบหลังจากอาบน้ำเสร็จเราก็จะรู้สึกว่าเออมันไม่มันไม่เกาะที่ผิวเนี่ยแล้วแล้วมันก็จะช่วยให้พุงเราขาวมากถ้าใครที่รักแร้ดำก็สามารถทาที่รักแร้ได้นะคะอย่างตาตุ่มด้านอย่างเงี้ยก็สามารถใช้ได้ทาตาตุ่มได้เลยมันก็จะช่วยได้นะคะถ้าอยากจะเห็นผลไวอิฟไม่สามารถทำให้ได้นะคะ ingredient บนโลกนี้ไม่สามารถที่จะเห็นผลภายในข้ามคืนหรือเห็นผลภายในสามวันสี่วันอย่างคืนแรกใช้มาตื่นมาแล้วแบบเฮ้ยมันขาวเลยอะไรเงี้ยครีมอีฟไม่มี หาจากอีฟไม่ได้แน่นอนนะคะ ที่จะทำได้นะคะก็ก็จะมีแค่สารประหลอดเตียรอยด์ไฮโดรควิโนน ตื่นมาแล้วหน้าขาวเลยสิวหายเลย แล้วระยะยาวเนี่ยถามว่าใช้ดีไหมใช้ดีผลมัน perfect มากค่ะ ด้วยความที่ประหลอดมันเป็นโลหะหนักอะค่ะทุกคน แล้วทีเนี้ยโลหะหนักเนี่ยมันไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้ คือร่างกายมันก็จะดูดซึมสะสมไว้สะสมไว้ ไม่วันใดวันหนึ่งอะเวลามันไปอยู่ที่ไหนอะมันก็จะเป็นมะเร็งตรงนั้นแหละ ตอนนี้เราอาจจะยังไม่รู้สึก คือตอนนี้เราอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมันเห็นผลดีใช้แล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลย แต่ทุกคนรู้รู้อนาคตไหมอะคะก็ไม่รู้ใช่ไหมแล้วสมมติถ้าเกิดว่าอีฟทำตามใจลูกค้าที่แบบแอบใส่ประหลอดเนี้ยเป็นแม่ค้าที่ไม่มีจรรยาบรรณกับลูกค้านิดนึงแหละไม่นิดเนี่ยเยอะแอบใส่ประหลอดเข้าไปอะแล้วเอามาทาทองให้ดูอะอีฟจะกล้าเสี่ยงกับลูกไหมอะแล้วอีฟจะทำให้แม่แม่หลายๆคนอะให้ลูกให้ลูกในท้องแม่หลายๆคนอะอาจจะพิการได้เลยอะอีฟจะบอกว่าภูมิคุ้มกันแต่ละคนอะมันไม่เท่ากันอยู่แล้วบางคนแบบเออใช้ประหลอดเฮ้ยขาวไม่เห็นเป็นไรเลยอะไรเงี้ย แต่นานๆไปเราไม่มีใครรู้ไงว่าอนาคตแก่ตัวมาฉันจะเป็นโรคอะไรอะไรอย่างเงี้ยอืมแล้วจะบอกว่าอย่างครีมที่ลูกค้าส่งมาค่ะไม่ว่าจะเป็นครีมไพครีมขมิ้นครีมอะไรที่มันแบบเป็นสีแบบฉูดฉาดสีเหลืองแป๊ดสีแบบโอ้ยอาจจะสี soft ลงมาหน่อยเป็นสีน้ำนมข้าวเหลืองๆอ่อนๆแต่ก็ยังคือเหลืองอยู่ดีหรือไม่ก็สีแบบสีเขียวแบบโอ้ยเขียวเขียวไม่รู้จะเขียวยังไงอันนี้อีฟจะบอกก่อนเลยนะคะว่าทำไมเขาต้องทำสีแป๊ดแป๊ดขนาดนั้นเพราะว่าพวกประหลอดไฮโดรควิโนนนะคะนานๆไปมันจะไม่คงตัวแล้วมันจะทำให้เนื้อครีมที่เป็นสีเนื้อครีมถ้าถ้าสมมติถ้าเราไปใส่เนื้อครีมสีขาวนะสมมติเอาประหลอดพวกไฮโดรควิโนนเนี่ยไปใส่เนื้อครีมสีขาวเนี่ยมันก็จะทำให้เนื้อครีมเนี่ยมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลได้เออพอมันเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเวลาลูกค้าเปิดดูใช้ดูก็จะไม่มั่นใจละทีนี้ทางแก้ทางเดียวที่เขาทำได้เลยก็คือต้องทำเป็นสีฉูดฉาดทำเป็นสีฉูดฉาดค่ะให้ให้รู้สึกว่าเออมันกลบสีน้ำตาลในระยะยาวเวลาลูกค้าเอาไปใช้หรือแบบอยู่ในสภาพแวดล้อมอุณหภูมิต่างๆกันอย่างเงี้ยสีมันก็จะมันจะช่วยกลบความน้ำตาลได้เออก็ถ้าเกิดว่าใครอยากใช้อันนี้ก็มันก็ห้ามไม่ได้อะแต่ก็ฝากถึงแม่ค้าแหละมันก็ต้องมีจรรยาบรรณนิดนึงก็ถ้าใครไม่อยากใช้นะคะวิธีสังเกตอันดับแรกเลยก็คือครีมที่มันมีสีฉูดฉาดอย่าไปใช้นะคะเพราะว่าเขาก็จงใจเพื่อที่จะกลบสีแหละเพราะว่าสีมันเปลี่ยนง่ายเอาแล้วก็อีกอย่างนะเวลาครีมทาตัวอย่างเงี้ยค่ะเวลาเราทาตัวแล้วเราจะมาทาหน้าอย่างเงี้ยมันก็คือไม่แนะนำนะคะถ้าเกิดว่าใครทาตัวเสร็จไปล้างมือก่อนแล้วค่อยมาทาหน้าหรือเราอาจจะต้องทาหน้าก่อนแล้วค่อยมาทาตัวอืมแล้วจะบอกว่าหลังจากที่เราที่เราหยุดใช้พวกครีมอันตรายพวกนี้นะ กระบวนการกระบวนการของมันเนี่ยมันก็จะไปทำลายโครงสร้างผิวทั้งหมดนะคะเวลาเราไปเจอแดดเจอเหงื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยโครงสร้างผิวมันเปลี่ยนโครงสร้างผิวมันไม่แข็งแรงอะค่ะมันก็จะทำให้หน้าเกิดเอฟเฟกต์ต่างๆนานาเวลาเราเจอแดดหน้ามันก็จะแดงง่ายนะคะแล้วก็แบบมันก็จะมีรอยคล้ำง่ายบริเวณนี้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 เนี่ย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 มันจะคล้ำง่ายแล้วบางคนก็มีใต้คางด้วยเพราะว่าโครงสร้างผิวมันมันมันโดนทำลายไปหมดเลยแล้วก็พวกเมลานินที่คอยมาปกป้องพิทักษ์รักษาแสงแดดอะไรเงี้ยมันก็จะตายไปด้วยนะคะมันก็เลยทำให้พอเมลานินไม่มีอ่ะหน้ามันก็เลยขาวไงเออพอหน้าขาวแล้วก็เวลาเจอแดดมันก็ไม่สามารถบล็อกแดดได้ได้เท่าที่ควรคือผิวเราอ่ะเวลาเราออกไปเผชิญแดดอ่ะมันก็เลยเป็นที่มาของผิวไวต่อแสงนะคะคนที่แบบติดสารอันตรายเนี่ยผิวจะไวต่อแสงกว่าคนที่คนที่ไม่ได้ใช้คนที่ไม่ไม่ติดสารนะเออเพราะว่าคนที่ผิวไม่ติดสารนะโครงสร้างเขาจะแบบแข็งแรงมากๆนะคะเวลาไปเจอแดดเออฉันก็ยังทนสู้แดดได้สักระยะหนึ่งแต่นานๆไปแต่ก็อย่าไปแช่แดดนานๆนะเพราะว่าแดดเป็นสาเหตุของผิวคล้ำจริงๆพูดถึงในกรณีที่คนที่ติดสารอันตรายนะคะก็จะไวต่อแดดมากคือแบบชวบแป๊บนึงก็คือแบบโอ้ร้อนแล้วอ่ะร้อนเผาๆแล้วอ่ะเออแล้วก็จะเป็นฝ้าฝ้านี่คือจะฝังระยะยาวได้เลยถ้าเกิดว่าเราเอาพวกแบบสารอันตรายมาทาตัวอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเห็นว่ามันทำลายโครงสร้างผิวไปถึงชั้นคอลลาเจนเลยทุกคนแล้วชั้นคอลลาเจนคืออยู่ลึกมากนะคะอยู่ลึกมากแทบจะชั้นคอลลาเจนชั้นไขมันนะคะคือแทบจะครีมธรรมดาทั่วไปแทบจะลงไม่ได้แต่พวกประหลอดพวกสเตียรอยด์พวกไฮโดรควิโนนมันลงได้พอมันลงได้มันก็จะไปทำลายพวกโครงสร้างที่มันอยู่กันเป็นระเบียบแบบเป็นดีๆอ่ะมันก็จะพังไปหมดเลยพอพังไปหมดเลยพวกแบบไขมันเอยอะไรเอยมันก็จะแตกทำให้แบบเวลาเรามองจากผิวข้างบนนะคะมันก็จะเป็นแตกลายแล้วมันจะรักษายากมาก รักษายากมากค่ะหรือบางคนก็อาจจะทิ้งรอยบาปไว้เลยอาจจะไม่หายเลยอันนี้คือผลข้างเคียงของสารอันตรายนะคะก็ พยายามหลีกเลี่ยงเลยอย่าไปใช้เลยนะคะพวกสารอันตรายที่มันเป็นสีฉูดฉาดและอีกอย่างหนึ่งที่จะบอกว่าตอนนี้ก็คือมองยากมากคือครีมที่มีสเตียรอยด์สเตียรอยด์เนี่ยสามารถใส่ในครีมเนื้อสีขาวได้ใส่ในครีมเนื้อสีอ่อนๆได้นะคะแต่อย่างประหลอดกับไฮโดรควิโนนเนี่ยมันต้องใส่ในสีเข้มๆเพราะสีมันจะเปลี่ยนง่ายเนาะแต่อย่างสเตียรอยด์เนี่ยมันดูค่อนข้างยากมากนะคะถ้าเกิดว่าอันไหนที่มันรู้สึกว่า สองสาม วันขาวเลยอะไรอย่างเงี้ยเห็นผลไวๆอย่างเงี้ยค่ะก็อย่าไปใช้เลยอะไรที่มันแบบใช้แล้วขาวเป็นแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยอีว่าตอนนี้มันมันมันเอาไปละการที่จะขาวแบบแวมไพร์ขาวแบบบีบีขาวผิวอะไรอย่างเงี้ยอีว่าตอนนี้เทรนด์มันมาในในลักษณะของแบบผิวสุขภาพดีอย่างเงี้ยมันทำให้ชีวิตเรายืนยาวมากกว่าทุกและอย่างเวลา
ขาวไว
ใครที่ติดสารมาแล้วมาใช้ครีมครีมไม่ว่าจะครีมอีฟหรือจะเป็นครีมอะไรก็แล้วแต่ไปซื้ออะไรแพงๆใช้เลย counter brand ใช้เลย คุณก็แพ้ค่ะ เพราะว่าสารอันตรายมันทำลายโครงสร้างผิวไปหมดแล้วจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมมันยากมาก เพราะว่าผิวมันเคยชินกับสารที่มันรุนแรงไปแล้ว มันเคยชินกับตัวยาไปแล้วสเตียรอยด์ก็ถือว่าเป็นยานะคะ เป็นยาที่ที่ต้องควบคุมโดยแพทย์ ถ้าใครแบบว่าเคยแบบพลาดไปใช้สารอันตรายนะคะ คือผิวก็จะมันจะพังแล้วอะกว่ากว่าที่ผิวมันจะเป็นโครงสร้างสวยกลับมาอีกครั้งอะแข็งแรงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งบางคนก็ต้องจะต้องใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเหมือนกันค่ะ ที่ผิวจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้งพอผิวแข็งแรงเนี่ยอะไรเวลาเราใช้อะไรมันก็จะแพ้ยาก แต่ถ้าผิวมันอ่อนแอหรือผิวมันถูกทำลายมันพังไปง่ายมันพังไปแล้วอ่ะต่อให้คุณไปใช้ลาแมลังโคมนะคะ คุณก็แพ้ได้ ต่อให้คุณมาใช้อีฟคุณก็แพ้ได้ แล้วมันจะเห่อขึ้นแบบมันไม่ทำไมใช้ตัวนี้ใช้ของพี่อีฟแล้วทำไมสิวมันเห่อขนาดนี้คะอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครที่เข้าใจการทำงานของสารอันตรายแล้วก็จะรู้ว่าเออนี่แหละมันเป็นเอฟเฟกต์ที่ฉันเคยไปใช้มาเมื่อ หนึ่งถึงสอง ปีที่แล้ว ไม่ใช่ว่าพี่หนูหยุดใช้มานานแล้วนะ หนึ่งถึงสอง ปีแล้วนะทำไมหนูยังแบบแพ้อยู่อะไรอย่างเงี้ยหนูยังใช้ครีมพี่ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่านะคะกว่าผิวเรามันจะผลัดอะค่ะทุก ยี่สิบแปด วัน น้องอายุเท่าไหร่ น้องอายุอ่าเท่าไหร่สามสิบใช่ไหมอ่าสมมติยี่สิบกว่าอย่างเงี้ยค่ะยี่สิบกว่า ผิวมันก็จะไม่ผลัดทุกยี่สิบแปดวันแล้ว มันจะเลื่อนไปเป็นทุก สามสิบสี่สิบ วันแล้วอะค่ะ ถ้าคนผลัดทุกยี่สิบแปดวันนี้คือคนอายุยี่สิบนะเออคนอายุยี่สิบถ้ามันผลัดไปเซลล์ผิวใหม่มันก็ขึ้นมาใช่ไหมคะมันก็ผิวที่มันพังด้านบนมันก็จะเริ่มผลัดออกไปแต่ถ้าเมื่อไหร่ผิวเรามันผลัดช้าลงอะค่ะนั่นก็หมายความว่าการฟื้นฟูของผิวมันก็จะช้าลงด้วยเออแล้วถ้าเกิดว่าช่วงที่ผิวมันฟื้นฟูอยู่แล้วช่วงที่ผิวมันถูกทำลายโครงสร้างไปช่วงที่ผิวมันถูกสเตียรอยด์ประหลอดมันทำลายโครงสร้างไปแล้วมันเคยชินกับสารอยู่อะแล้วเราพอไปใช้ครีมอื่นๆอ่ะอย่างเช่นลาแมหรืออะไรก็แล้วแต่หรือมาใช้ครีมอีฟอะไรก็แล้วแต่พอใช้ไปปุ๊บอ่ะหน้าผิวที่ในส่วนที่มันยังคงเคยชินกับสารอันตรายอ่ะมันก็ไม่รับพวกอื่นมันจะรับพวกเดียวกันค่ะมันก็จะมันก็จะชินเคยชินกับยามันเหมือนอาการดื้อยาเลยนะคะแต่ครีมแต่พวกประหลอดอะพวกสเตียรอยด์อะไรอย่างเงี้ยคือมันแรงอยู่แล้วแล้วมันก็ไม่มี ingredient ตัวไหนที่มันจะแรงไปกว่านี้ได้แล้วนึกออกปะคะถ้าเกิดเป็นยาเราก็ต้องแบบเปลี่ยนยาไปที่มันแรงกว่าเดิมใช่ไหมถ้าเป็นยากินแต่นี้มันคือมันคือครีม เราก็ต้องไปหาอะไรที่มันแรงกว่าสเตียรอยด์ที่จะหาได้ที่จะรักษาได้คือมันก็ไม่มีแล้วไงคะถ้าถ้าเกิดแบบ ingredient เอยสารสกัดจากธรรมชาติเอยมันก็มันก็ไม่มีแล้วไม่มีแล้วค่ะครีมกระปุกละหมื่นก็ทำไม่ได้นะคะฉะนั้นสิ่งที่เราทำได้หลังจากที่เราติดสารนะคะเราก็ต้องมีการพักหน้าก่อนนะคะให้แบบผิวมันอ่ะเราให้ให้ผิวมันค่อยๆฟื้นฟู เหมือนกำแพงที่มันพังไปแล้วอะเหมือนกำแพงที่มันพังไปแล้วอะแล้วอยู่ดีๆวันดีคืนดีอะจะสร้างเสร็จภายในหนึ่งวันเลยมันก็เป็นไปไม่ได้นะคะมันต้องค่อยๆก่อทีละก้อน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 ให้มันจนเต็มอะแล้วแต่ก่อแต่ทีละก้อนทีละก้อนเราก็ไม่รู้ว่าผิวเราพังไปขนาดไหนนะคะคิดดูผิวอาจจะพังยาวเป็นกำแพงเมืองจีนแล้วก็ได้แล้วกว่าจะก่อเสร็จอ่ะมันต้องใช้เวลานานแค่ไหนนะคะก็อันนี้ก็พูดถึงสารอันตรายที่มันจะส่งผลกับเอฟเฟกต์เรายังไงซึ่งมันน่ากลัวมากทุกคนคือก่อนหน้านี้อีฟเห็นคอมเมนต์เห็นโพสต์ที่ที่เหมือนแบบว่าเออ love ประหลอดมากอีฟเลยรู้สึกว่าแบบโหตอนนี้เขายังไม่เห็นผลหรอกยิ่งกับตัวนะยิ่งมันยิ่งเห็นผลช้าไงแต่กับหน้าเนี่ยผิวหน้าเราค่อนข้างที่จะแบบ sensitive มันอย่างถ้าเราใช้ไปหยุดใช้สิวมันก็ขึ้นฝ้ามันก็ขึ้นใช่ไหมคะแต่ว่าแต่อย่างตัวอย่างเงี้ยทำไมสิวมันไม่ขึ้นพวกใช้ประหลอดสเตียรอยด์ทำไมสิวมันไม่ขึ้นเหมือนหน้าก็เพราะว่าแบบในส่วนของร่างกายมันต่อมไขมันมันจะเยอะที่สุดนะคะก็ตรงที่มันเกิดสิวง่ายนั่นแหละถ้าเกิดว่าอย่างแบบทำไมทำไมสิวมันขึ้นที่หน้าก็เพราะว่าต่อมไขมันที่หน้ามันเยอะต่อมไขมันที่หน้าอกมันเยอะทำไมสิวทำไมเราทาครีมประหลอดที่มือไปแล้วสิวมันไม่ขึ้นที่มือวะอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่มือมันไม่มีต่อมไขมันนะคะมันไม่มีมันไม่มีตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดการอุดตันแล้วก็มันไม่มีตัวกระตุ้นที่เกิดแบคทีเรียมากระตุ้นต่อมไขมันทำให้แบบมันเกิดสิวอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่มีต่อมไขมันเท้าเอยมือเอยมันไม่มีต่อมไขมันนะคะมันก็จะมีแต่ต่อมเหงื่ออะไรอย่างเงี้ยเออสิวมันก็เลยไม่ค่อยขึ้น นะคะที่ที่ที่ตัวมันก็เลยจะได้เป็นการแค่แค่รอยแตกนะคะรอยแตกที่มันแบบรอยแตกที่มันพังยับเยินอะเออถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าใครที่ใช้ตามขาอะไรเงี้ยค่ะขามันก็จะแตกแตกระแหงเป็นเป็นลายแทงเลยอะทาตัวถ้าใช้สารที่ขาที่ตัวสิวมันไม่ขึ้นมันก็จะเป็นรอยแตกแทนแต่แค่ที่หน้านี่คือมันมีต่อมไขมันเยอะไงคะมันก็จะเกิดสิวได้ง่ายนะคะแล้วก็ก็กลายเป็นสิวติดสารนั่นแหละอีฟก็อยากให้ระวังนะคะก็คือถามว่าขายครีมทาหน้าเนี่ยมันเป็นอะไรที่โคตรท้าทายเลยนะเพราะว่าเราต้องเจอลูกค้าที่อารมณ์เสียกับผิวหน้ามาว่าทำไมใช้แล้วยังไม่ดีขึ้นเลยคะทำไมใช้แล้วยังสิวขึ้นทำไมต้องมีแต่มีแต่จำไม่จำไม่จำไม่นึกออกไหมคะคนที่ขายเนี่ยอีฟก็ต้องแบบยกนิ้วให้แม่ค้าอีฟทุกคนนะคะว่าแบบทุกคนคือใจเย็นมากเพราะว่าคนที่เป็นสิวแน่นอนอยู่ละเขาคาดหวังกับผลิตภัณฑ์ว่าใช้แล้วฉันต้องสิวหายแต่ในเมื่อเราไม่รู้ว่าเขาเขาใช้สารอันตรายเนี่ยมานานมากน้อยแค่ไหนการทำลายการพังของผิวมันก็จะนานไปแค่นั้นกว่าที่จะใช้ระยะเวลาฟื้นฟูมันก็จะยิ่งนานขึ้นไปตามนะคะก็ถึงได้บอกเลยตัวแทนอีฟแม่งเก่งเหมือนกันนุ้ยแบบคือแน่นอนว่าต้องเจอลูกค้าหัวร้อนมา <coughs> เพราะมันไม่ได้เห็นผลเลยนะคะคลิปอีฟไม่มีทางเห็นผลเลยแน่นอนอีฟทำให้ไม่ได้แน่นอนนะคะพอเห็นเคสบางคนตัวแทนบางตัวแทนบางท่านก็เข้ามาปรึกษาก็เลยแบบเออถือว่าตัวแทนใจเย็นมากนะตัวแทนใจเย็นมากนะเพราะอย่างเป็นแบบแม่ค้าบางคนก็คือแบบยิ่งถ้าเกิดว่าใครมาทักแม่ค้าช่วงแบบฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงช่วงแบบว่าทะเลาะกับสามีช่วงประจำเดือนมานี่ก็คือแบบเห็นเห็นบางเห็นบาง